เส้นแดงๆนี่คือลูกมันนะครับทั้งนั้นเลย นี่ แดงๆเล็กๆลูกเขาทั้งนั้นเลยครับนี่เต็มเลย เห็นไหมครับ โอ้เยอะเลยนะครับเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกของน้ำบานออนไลน์ทีวีทุกๆท่านนะครับสวัสดีไปจนถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆคนเลยนะครับก็ วันนี้นะครับก็ ผมจะมา ทำการอัปเดตนะครับไส้เดือนที่ผมได้ทำการเลี้ยงไปนะครับนี่นะครับ ทั้งหมด ผมเลี้ยงไปทั้งหมด3 ภาชนะใช้คำว่า3ภาชนะในการเลี้ยงที่เลี้ยงนะครับนี่ ด้านล่างก็จะเป็นกล่องนะครับข้างบนก็จะเป็นกระมังนะครับ3อย่าง3ส่วนในการเลี้ยงไป มีน้าเขาให้มาอัปเดตนะครับน้าท่านนี้นะครับนี่ นะครับ เขาขอดูการอัปเดตพัฒนาการในการเลี้ยงไส้เดือนน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวจะให้ได้รับชมกันแล้วก็จะเพิ่มเติมนะครับจะ มาแยกนะครับจะมาแยกเอาตัวแม่มันออกมานะครับให้ได้มากที่สุดที่เหลือก็จะปล่อยไว้นะครับ จะปล่อยไว้ให้เขา ทำการแพร่พันธุ์ต่อไปในกระมังบนนะครับกระมังด้านบนแล้วก็จะเอา อาหารให้พร้อมเลยเดี๋ยวมาดูกันอาหารที่จะให้ในวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ บอกก่อนว่าการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ เป็นอีก ผลประกอบการหนึ่งนะครับ ทั้งสามารถนำไปใช้กับทางด้านการเกษตรในตัวมูลของไส้เดือนนะครับเอาไปปลูกผักหรือจะไปทำเป็นหัวเชื้อเกี่ยวกับ มูลไส้เดือนนะครับ EM เกี่ยวกับน้ำหมักมูลไส้เดือนก็ได้นะครับส่วนตัวไส้เดือนนั้นเองก็สามารถ นำเอาไป ทำการตกปลาเป็นเหยื่อสดและก็ยังสามารถนำเอาไปขายในขณะที่เราทำการตกปลาได้ด้วยนะครับก็ มันก็เป็นผลพลอยได้นะครับสำหรับนักตกปลาที่ยังไม่ได้ทำการเลี้ยงไส้เดือนนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับวันนี้ว่าไส้เดือนนะครับที่เลี้ยงเอาไปเลี้ยงไปประมาณ เดือนหน่อยๆนะครับว่า มันจะเพิ่มเติมจำนวนประชากรเพิ่มเยอะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยก่อนอื่นนะครับก่อนรับชมก็อย่างไรแล้วถ้าเห็นเป็นประโยชน์แล้วก็สามารถทำต่อได้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับน้ำบานออนไลน์ทีวีด้วยนะครับผมจะทิ้งลิงก์การเพาะเลี้ยง เจ้าตัวไส้เดือนเอาไว้ทางด้านบนนะครับสามารถคลิกลิงก์นี้เพื่อเข้าไปรับชมแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับโอเคนะครับ รับชมไปพร้อมๆกันเลย ค่อนข้างที่จะรกหน่อยนะครับ ก็ตามภาษานะครับ นี่ ที่เห็นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็เป็น เหยื่อที่ผมเหยื่อหรืออาหารที่ผมจะนำมา ใส่นะครับ เพื่อทำการเพาะเลี้ยงไส้เดือนต่อนะครับ ในการขยายต่อก็คือขี้วัวหมักนะครับ ขี้วัวหรือขี้ควายหมักนะครับ นี่ด้านล่างนี้นะครับ ก็หมักไปแล้วใช้ระยะเวลาในการหมัก1อาทิตย์นะครับ1สัปดาห์ หมักน้ำใส่ถุงไว้ก่อน2วัน หลังจากนั้น คายถุงออกแล้วก็ทำการ ปล่อยน้ำใส่น้ำปล่อยน้ำใส่น้ำปล่อยน้ำจนครบ7วันนะครับ จนครบ7วันมานะครับเดี๋ยวมาดูที่ว่ามันจะเยอะไหมนะครับ จะแยกไอ้กระมังบนนี้นะครับกระมังบนนี้นะ แล้วเราจะแยกดู เพราะว่าด้านล่างนี่ผมทำแยกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ มาเปิดมาแยกกันนะครับนะ ท่านใดที่สนใจในการเลี้ยงไส้เดือนก็สามารถคลิกลิงก์นะครับ ที่ผมแปะลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ ที่เด้งขึ้นมาก็เดี๋ยวรับชมพร้อมกัน แล้วก็เข้าไปรับชมเอาไปทำการเลี้ยงได้เลยนะครับ มีลิงก์การเลี้ยงไส้เดือนอยู่นะครับ นี่เห็นเลยชัดเจนจำนวนประชากรเยอะมากขุยนะเท่าที่เห็นนะครับ ขุยเยอะมากเลยนะครับ ต้องบอกก่อนในเนี้ยผมเลี้ยงเอาไว้นะครับ ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย ประมาณ ครึ่งขีดนะครับ ครึ่งขีดก็คือประมาณในส่วนที่มันตกเหลือในวันนั้นนะครับ ประมาณครึ่งขีด ก็ส่วนตัว อื่นๆเนี่ยตัวลูกเนี่ยมันจะมีเพิ่มขึ้นมากไหม เดี๋ยวเรามาแยกกันในวันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะ แยกแล้วก็ทำการแยกแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะไปเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ต่อมาอัปเดตกันโอเคครับ รับชมไปพร้อมๆกันเลย โอเคครับ มาแยกไส้เดือนกัน โอ้เยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่เยอะอยู่ ไม่กล้าจกเขามากมาย เดี๋ยวมันจะ กระเทือน นี่ครับ เท่าที่เห็นมีลูกเยอะนะครับ ลูกตัวเล็กๆเต็มเลยนะครับ ไอตัวเล็กๆจะไม่เอาออกไปนะครับ จะเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไป นี่นะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จะเอาไปทำการเลี้ยงใหม่ นี่เห็นไหมครับ แดงๆเต็มเลย
<coughs> ช่วงนี้อย่างไรแล้วก็ต้องระมัดระวังโควิดกันด้วยนะครับ โอ้โหเยอะครับเยอะเยอะ แดงๆเต็มเลย เห็นไหมครับเส้นแดงๆนี่คือลูกมันนะครับทั้งนั้นเลย นี่ แดงๆเล็กๆลูกเขาทั้งนั้นเลยครับนี่เต็มเลย เห็นไหมครับ โอ้เยอะเลยนะครับเนี่ย นี่ผมก็จะเก็บตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไป พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เก็บไปเรื่อยๆเอาให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็เป็นการอัปเดตให้นาๆได้รับชมกันนะครับนี่ เต็มเลย อันนี้ก็จะเก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอาไว้ ขยายพันธุ์ต่อไป โอ้ยเต็มเลยครับ ขึ้นขุยเต็มเต็มเลย อันนี้น่าจะมีตัวที่มันโตเต็มวัย บ้างละนะครับนี่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ยังอยู่นะครับที่เหลือนี่ก็ยังเป็น ไส้เดือนนะครับไส้เดือนน้อยเต็มเลยนะครับ ผมจะให้ดูยังไงดีกล้องโฟกัสเห็นไหม นี่นะครับแดงๆเล็กๆเป็นเส้นๆเต็มเลยนะครับ นี่ตัวแม่ก็เก็บมา มาดูกัน เยอะอยู่ครับเยอะเลยแล้วครับไม่ใช่ว่าเยอะอยู่นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น เนี่ย ตัวลูกมันทั้งนั้นเลยนะครับนานาเห็นไหมครับลูกมันเต็มเลยนี่ครับ ส่วนแม่พันธุ์ก็ยังเหลืออยู่เยอะอยู่นะครับ แม่พันธุ์เนี่ยสามารถนำเอาไป เลี้ยงต่อได้นะครับเลี้ยงต่อได้ แล้วก็ จริงๆแล้วมันต้อง ล่อนไข่เขานะครับล่อนไข่เขาออกมา โอเคครับตอนนี้ก็ไม่อยากจะกวนเขามากมายไปกว่านี้นะครับ มันมีเม็ดไข่เต็มเลยนะครับ แล้วก็มีตัว เล็ก เยอะมากนะครับมันจะแดงๆอยู่นะครับเห็นไหมครับตามกล้อง นี่นะครับ เยอะมากเลยก็ไม่อยากจะไปกวนเขามากมายเดี๋ยวจะ เอาดินตัวนี้นะครับดินที่มีตัวเขาอยู่เนี่ยนะครับ จะ นำลงไปใส่กับ กระถางใหม่ภาชนะอันใหม่ นะครับก็คือ กระมังใหญ่นี้นะครับที่มีอาหารรออยู่แล้วนะครับก็จะนำไปขยายลงในนั้นนะครับ ก็ ลองมารับชมนะครับ ท่านใดที่สงสัยก็สามารถเข้าไปรับชมลิงก์การเลี้ยงไส้เดือนได้นะครับนะท่านใดสงสัยหรือสนใจในขั้นตอนการเลี้ยงไส้เดือนก็เข้าไปรับชมกันได้ โอเคนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะมาขยาย นะครับดูต่อยาวๆ จะมาขยาย ไส้เดือนกันนะครับไส้เดือนที่เหลืออยู่ก็คือตัวลูกมันเต็มเลยนะครับเอามาขยายเมื่อสักครู่นี้ได้เอาลูกเอาตัวแม่นะครับออกไปหมดแล้วนะครับคือมันไม่หมดหรอกครับก็ยังมีอยู่เหลืออยู่แต่ก็เอาให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็จะขยายกันเอาดิน ในนี้ลงไปเลย โอ้ยเต็มเลย โอ้ลูกมันเต็มเลยครับ ตัวกระมังนะครับก็ควรที่จะเจาะรูนะครับอย่างในคลิปวิดีโอที่คลิปวิดีโอสอนนะครับเจาะรู4รูนะครับให้พอมีน้ำระบายออกนะครับ โอ้โหเต็มเลยครับแดงๆเต็มเลยอันนี้ตัวแม่พันธุ์ นี่ครับ เยอะครับ คือ ก็ไม่อยากจะไปกวนเขามากมาย เห็นแล้วก็ไม่อยากจะไปกวนเขาครับ โอเค ตอนนี้ไส้เดือน เรากระจายไส้เดือนเรียบร้อยต่อไปก็เป็น อาหารก็คือขี้วัวมัน เอาโรยบนเลยครับ โรยไป เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมากินเอง กว่าจะย่อยสลายก็เกือบเดือนแล้วครับ เขาก็จะขึ้นมากิน มาย่อยสลายเจ้า ขี้วัว โอเคประมาณนี้ พอละ โอเคครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวรดน้ำ1ครั้งนะครับแล้วก็ไปตั้งไว้ โอเครดน้ำ1ครั้งโอ้ บัวเดียวไม่ต้องเยอะมากมายนะครับ ไม่ต้องหมดบัวก็ได้ พอเรียบร้อย เอาพอชุ่มนะครับ พอด้านล่างเรามันมีรูอยู่แล้วมันก็จะระบายออกไป โอเคแล้วก็ตั้งไว้ นะครับควรที่จะวางให้สูงพ้นพื้น นะครับควรที่จะวางให้สูงจากพื้นแล้วก็ควรที่จะมี อะไรรองนะครับกัน พวกมดขึ้น กันพวกมดขึ้นพวก
สัตว์ที่มันจะเข้ามากินไส้เดือนได้นะครับ หลักๆเลยจะเป็นมดนะครับ มดแดงไฟนี่ตัวดีเลย นะครับ แล้วก็ควรที่จะมีอะไรรองด้านล่างนะครับ เพื่อกันอะไรบ้างหนึ่งนะครับ มดแดงไฟหรือมดง่ามนะครับ ที่จะขึ้นมา เอาเจ้าไส้เดือนไปกินนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับสำคัญที่สุดคือพวกกบพวกเขียดครับ ตัวอึ่งเนี่ยนะครับอึ่งน้อยๆเนี่ยอึ่งตัวกำลังรุ่นๆเนี่ยตัวดีเลยนะครับไต่ไต่ไต่ขึ้นแล้วก็ลงเข้าไปฝังอยู่ด้านใน ก็ควรที่จะยกให้สูงพ้นพื้นไม่ต้องห่วงครับ ถึงเรามีรูอยู่ใต้เนี้ยนะครับ มีรูแต่ไส้เดือนน่ะ ถ้ามันไม่เห็นดินมันก็จะไม่ชอนชัยต่อไปนะครับ มันโผล่มาเห็นแสงด้านนอกมันก็เข้ากลับไปที่เดิมนะครับ มันไม่ออกแน่นอนกับการเจาะรูด้านล่างนะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกข้อคิดหนึ่งในการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ ยกให้สูงเพื่อห่างจาก มดและก็พวกสัตว์ที่มากินตัวมันนะครับ ตามธรรมชาติเองนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับในการ ขยายนะผมก็ไม่อยากจะรื้อ คุยมากจนเกินไปนะครับ เพราะเขาอยู่ด้านล่าง และอีกอย่างสำคัญเลยในขั้นตอนนี้คือเขามีตัวอ่อนนะครับเขามีตัวอ่อนเต็มเลยนะครับ กล้องมันอาจจะจับให้ได้รับชมไม่ได้เพราะมันเป็นเส้นแดงๆเล็กๆ เท่าที่เห็นก็น่าจะเป็น ส่วนที่ใหญ่ ที่สุดที่กล้องสามารถจับได้แล้วนะครับ จับภาพได้จริงๆเล็กๆแดงๆเต็มเลยนะครับ ก็ไม่กล้าคุยเข้ามากเดี๋ยวตัวเขาขาดยิ่งตัวเล็กๆอยู่นะครับ ก็เป็นการมาอัปเดตให้ได้รับชมกันจาก การตกปลาในส่วนที่ไส้เดือนส่วนที่เหลือนะครับ ประมาณสักครึ่งขีดได้มั้งนะครับ ประมาณนั้นแม่พันธุ์ก็ยังเหลืออยู่เท่าเดิมประมาณนั้นเลยนะครับ เหลืออยู่ประมาณครึ่งขีดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ เป็นการอัปเดตให้ได้รับชมกันนานะท่านใดที่สนใจ ในการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ ช่วงนี้อย่างที่บอกก็คือ อะไรที่ประหยัดได้ก็ควรที่จะประหยัดนะครับ เราสามารถเพาะเลี้ยงเองได้ แล้วก็นำเอาไปใช้ตกปลาเองได้โดยไม่ต้องไปซื้อ ก็ควรที่จะ ควรทำแล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าเราไปได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ก็ท่านใดที่รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วเห็นคลิปวิดีโอนะครับ ในการคลิปวิดีโอนี้ในการอัปเดตแล้วก็ การ ขยาย ไส้เดือนนะครับ ไปแล้วนะครับ เมื่อรับชมไปแล้วก็ เห็นคลิปวิดีโอนี้ มีประโยชน์นะครับ แล้วก็รู้สึกอยากจะทำตามก็ ผมมีวิธีเลี้ยงนะครับ ก็จะอยู่ลิงก์ด้านบนนะครับ ที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็ สามารถคลิกลิงก์เข้าไปรับชมได้นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ บอกขั้นตอนต่างๆ ให้ได้รับชมกัน ลองเข้าไปรับชมกันดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องขอตัวและขออนุญาตลาทุกๆท่านไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ
มีนัดนะครับช่วงบ่ายออกหมายกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้น้ำบานออนไลน์ทีวีต้องขออนุญาตลาทุกๆท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับกดติดตามให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขออนุญาตลาและขอบอกขอกล่าวนาๆทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการตกปลาครับ บ๊ายบายครับ